ให้มองความละมุนมุมข้างแบบนี้กันก่อนนะคะสำหรับเคสนี้โอ้โหเรียกได้ว่าหน้าเด็กลงเยอะหน้าเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนจนโอ้โหคนรอบข้างทักว่าไปทำอะไรมาคุณผู้ชมขาดู curve บนใบหน้านะคะดูตั้งแต่บริเวณหน้าผาก curve รับลงมานะคะกับสันจมูกทุกอย่างมันดูอิ่มมันดูเต็มสำหรับการเติมไขมันหน้าเด็กไปแล้ว2 เดือนนะคะตอนนี้มองมุมไหนก็สวยมองมุมไหนก็อิ่มนะคะจากเดิมแล้วเป็นคนที่หน้าแห้งแก้มตอบนะคะใต้ตาค่อนข้างลึกเลยร่องแก้มก็มีด้วยนะคะและที่สำคัญหน้าผากเนี่ยก็แบนไปเลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปคนละคนละจ้ะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนไปในแนวที่สวยค่ะดูนี่นะคะการเติมไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกนะคะบอกเลยว่าเติมไปปุ๊บเปลี่ยนปั๊บนะคะเติมเลยเด็กแน่นอนนะคะเพราะของเราเนี่ยคุณหมอมีการประเมินเป็นอย่างดีแล้วว่าการเติมไขมันนะคะในบริเวณไหน area ไหนคุณหมอจะเติมกี่ซีซีเติมไปแล้วไขมันอยู่ติดกับเราไปตลอดชีวิตเลยนะเพราะเราใช้เทคนิคที่เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดในการเติมไขมันค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราให้ดูรูปก่อนเติมดีกว่า นี่คือใบหน้าของคนไข้เคสนี้ก่อนการเติมไขมันเรียกได้ว่าเป็นคนที่หน้าแห้งแก้มตอบเห็นสัดส่วนในบริเวณโหนกคิ้วค่อนข้างชัดเพราะว่ามีขมับที่ตอบและแก้มที่ตอบค่ะตาค่อนข้างโหลเลยค่ะดูเป็นคนไม่ค่อยสดใสนะเพราะว่าใต้ตาค่อนข้างลึกเหมือนนอนหลับไม่เพียงพอนั่นเองและคางก็ค่อนข้างตัดอีกด้วยนะคะแต่ตอนนี้ ปุ๊บโอ้โหความโหนกความอิ่มความนูนของหน้าผากนี่คือมาเลยนะและที่สำคัญเนี่ยเห็นความฉ่ำเงาไหมคะเห็นความฉ่ำเงาบนใบหน้าของคุณผู้หญิงท่านนี้ไหมคะคุณพี่รณพรบอกว่าสวยมากมายกอไก่ล้านตัวเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ สังเกตเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าในส่วนของหน้าผากนะมันจะมีความ curve เนาะมันจะนูนโหนกออกมานะคะ แต่ดูมันดูเป็นธรรมชาตินะ
ไม่โป๊ะ
เพราะว่าการเติมไขมันหน้าเด็กของเราเนี่ยเวลาที่เราเติมไปแล้วนะคะ หน้ามันจะดูอิ่มดูเต็ม แล้วมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ขอถามก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะฉีดไขมันหน้าเด็กเนี่ยเรามีปัญหายังไงทำไมเราถึงอยากจะฉีดเอ่ยตัวเอง
มีปัญหา ขมับตอบ
อื
อ๋อ
แล้วก็หน้าแก้มแห้ง
ม
มันจะมีปัญหาในส่วนขมับก็คือด้านข้างตรงนี้คุณผู้ชมค่ะนี่มันจะมีปัญหาในส่วนขมับตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีปัญหาในส่วนหน้าแก้มตรงนี้เนาะหน้าแก้มก็คือตรงด้านล่างตรงนี้นะคะที่มันจะรวมไปถึงแอเรียบริเวณใต้ตามันจะทำให้ดู
อ๋อ อ่า อืม อืม อืม
เป็นคนที่หน้าโทรม
ใช่
เหมือนไม่ได้พักผ่อนคุณผู้ชมคะตามันตรงเนี้ยมันก็จะดูลึกดูโหลดูโบไปนะคะแต่พอหลังจากที่ฉีดไขมันคุณหมอเอทำการฉีดไขมันเข้าบริเวณตรงนี้ใต้ตาตรงนี้ที่เราฉีดไปบริเวณหน้าแก้มตรงนี้ที่เราฉีดให้นะคะแล้วก็ฉีดเข้าไปในส่งร่องแก้มตรงนี้ด้วยนะคะพอหลังจากที่เราฉีดไปเนี่ยใบหน้าในฝั่งนี้เห็นไหมคะว่ามันจะดูอิ่มดูเต็มขึ้น
ใช่ อืม จ้ะจ้ะ อืม ค่ะ อืม
ใบหน้าในฝั่งนี้นะคะมันจะดูฟูขึ้นมากๆเลยนะ
ใช่แล้ว
ถ้าเทียบจากของเก่าคุณผู้ชมขาจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่า ก่อนที่จะทำเป็นคนที่ตาตรงเนี้ยจะดูค่อนข้างลึกตามันจะดูโหลลงไปเลยนะ
อืม ตาดูโหล
หน้าแก้มตรงนี้ไขมันไม่มีเลยแห้งเป็นแต่กระดูกนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
มันจึงทำให้ดูเป็นคนที่โหนกแก้มจะค่อนข้างสูงแต่พอหลังจากที่เราเติมไขมันไปเห็นไหมคะว่ามันดูอิ่มแล้วมันก็ดูละมุนมากๆเลยเนาะ
อืม ดูละมุนดูไม่เวอร์เกินค่ะใครหลายๆคนที่บอกว่าไม่กล้าเติมไขมันค่ะกลัวหน้าจะเปลี่ยนแบบโอ้โหเป็นปลาหมอสีหน้าจะบุดจะเบี้ยวหน้าจะไม่เข้าที่เข้ารูปสักที
ค่ะ ถูกต้อง อันนี้คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราเติมไปแล้วนะคะเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะ
ค่ะ อืม
มันไม่ได้มีความเจ็บนะคะไม่ได้มีความปวดอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะจะมีแค่ความรู้สึกตึงมันจะมีแค่ความรู้สึกตึงแล้วพอหลังจากที่เราเติมไปนะเราจะรู้สึกว่าผิวหน้าเรามันดีขึ้นเพราะว่าเราใช้นะคะในส่วนเทคนิค
จ้ะ อืม
PRP นั่นคือการปั่นสกัดเลือดของเรานะคะ
ค่ะ ใช่
นำไปสกัดแล้วก็ฉีดเข้ากับบนใบหน้าฉีดทุกจุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนหน้าผากตรงนี้เราก็ใช้ไขมันร่วมกับไขในส่วนเลือดของเราเองฉีดเข้าไปนะคะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
หน้าแก้ม
อืม
คางแก้มด้านข้างคุณผู้ชมขานี่เราก็ฉีดเติมเต็มเข้าไปให้หมดเลยนะคะมันก็จะทำให้หน้าของผู้หญิงเองเนี่ยหลังจากที่เราฉีดไปแล้วจะอิ่มจะฟูจะเด้งแล้วก็จะเต็มสวยด้วยนะคะ
อืม อืม ได้ทุกอย่างเลยและที่สำคัญนะคะการเติมไขมันหน้าเด็กเนี่ยปลอดภัยเติมไปแล้วเติมไปแล้วไม่ไหลไม่ย้อยเติมจุดไหนก็อยู่จุดนั้นเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะปลอดภัยไม่เป็นอันตราย ใช่แล้วค่ะอย่างที่หลายๆคนบอกว่าเติมไขมันหน้าเด็กไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะผ่านไป1เดือนหน้าจะไหลไหมตัวเองดูสิคะว่ามันคงที่มาก
ค่ะ อืม อืม
หน้าผากจากที่มันไม่มีนะคะมันก็ดูโหนกนูนสวยขึ้น
ค่ะ
แล้วไขมันตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ย้ายหายไปไหนนะมันก็จะปลูกถ่ายเซลล์ของมันอยู่กับตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าหลังจากที่ผิวหนังนะคะไขมันเดิมที่หน้าของเราแล้วก็ไขมันใหม่ที่เข้าไปเนี่ยมันรู้จักกัน
อืม จ้ะ จ้ะ อืม
มันผสานเซลล์กันนะคะมันก็จะทำการ ปลูกถ่ายอยู่ในจุดนี้
อืมก็จะอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> จริงๆใช่มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย
น้องก็จะอยู่ตรงนี้เลยเพราะคุณหมอเองเนี่ยมีการประเมินเป็นอย่างดีนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าตะบี้ตะบันเติมไม่ใช่ว่าเออ
ถูกต้องแล้วเวลาคุณหมอเติมก็ค่อยๆเติมค่อยๆเติมค่อยๆเติมนะคะเรียงกันขึ้นเป็นชั้นคอนโด
ค่ะ จ้ะ
มันจึงทำให้ไขมันที่เราเติมไปเนี่ยไม่แน่นเกินไป
อืม
มันกำลังพอดีนะคะไขมันหายใจได้สะดวกนะคะมันจะทำให้ไขมันที่เราเติมไปอยู่กับเราได้ถาวรตลอดชีวิตนั่นเอง
ค่ะ อุ้ย คนไข้หน้าดูจิ้มลิ้มมากเลยอะ
น่าดูเด็กน่าดูน่ารักไปเลย
หน้าดูเด็ก ใช่หน้าดูน่ารักค่ะคุณผู้ชมขาลดอายุลงได้เยอะแก้ปัญหาได้เยอะค่ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องเลย
การเติมไขมันหน้าเด็กเนี่ยบอกเลยว่าต้องเติมที่คิวคลินิกเท่านั้นนะคะเติมไปใช้ชีวิตได้ปกติเติมไปแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเติมไปแล้วสวยและที่สำคัญราคาก็ไม่แพงบอกเลยว่าเริ่มต้นเพียง 15,000 กับอีก900เติมกับคุณหมอเออัญชิสาที่คิวคลินิก
ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะอยากให้ตัวเองฝากหน่อยดีกว่าสำหรับใครที่อยากสวยวันนั้นที่เราทำเป็นไงบ้างมันเจ็บไหมมันมีความรู้สึกไงบ้างวันนั้นที่เราทำ
คือทำไปก็ใช้ชีวิตปกติ
อ๋อทำไปใช้ประจำวันปกติไม่มีความเจ็บเลยใครที่บอกว่ากลัวเข็มกลัวเจ็บมาที่นี่ได้เลยไม่เจ็บอย่างแน่นอนจ้า
อืม ค่ะ